ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หก สอง สาม หก หก ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
นิทานชาติก่อตอนที่ หกจุดสาม ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
ภายหลังจากที่พี่ได้พบกับปิริยะมหาเศรษฐีแล้วพี่จะขอให้เขาส่งบริวารพร้อมด้วยรถม้ามารับน้องยังที่ศาลากลางเมืองเพื่อเข้ายังที่พักของเขาอีกที ฝ่ายผู้เป็นภรรยาได้ฟังคำดังนี้แล้วก็เห็นดีด้วยจึงแยกเดินทางไปรอยังที่ศาลากลาง ในขณะที่สังฆมหาเศรษฐีก็เดินไปพบกับปิริยะมหาเศรษฐีเพียงลำพังและเมื่อเดินทางมาถึงหน้าที่พักอาศัยของปิริยะมหาเศรษฐีก็แจ้งความประสงค์กับผู้ที่รับผิดชอบบริเวณนั้นว่าเขาต้องการพบกับปิริยะมหาเศรษฐี โดยกล่าวออกมาด้วยอาการยิ้มแย้มแจ่มใสว่า รบกวน ท่านช่วยไปแจ้งแก่ปิริยะมหาเศรษฐีว่าเพื่อนเก่าจากเมืองราชคฤห์ชื่อสังขะได้มาหา ที่สังฆมหาเศรษฐีมาอาการที่อารมณ์ดีเช่นนี้เพราะคิดไปว่าปิริยะมหาเศรษฐีจะเป็นเหมือนกันกับตนเองที่มักจะเกิดความปิติดีใจที่จะได้พบกันกับเพื่อนเก่า เมื่อบริวารเข้าไปแจ้งต่อปิริยะมหาเศรษฐีแล้วปิริยะมหาเศรษฐีก็เอ่ยเพียงประโยคสั้นๆด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่า ให้เขาเข้ามา เมื่อฝ่ายสังฆมหาเศรษฐีได้ทราบว่าจะได้พบกับเพื่อนเก่าก็รู้สึกยินดีปรีดา จึงรีบเดินเข้าไปพบกับ ปิริยะ มหาเศรษฐี ที่กำลังนั่งอยู่ในห้องรับแขกอันโอโถง แต่ก็รู้สึกแปลกใจที่กลับไม่เห็นท่าทีดีใจหรือมิตรไมตรีที่ควรจะแสดงออกมา ปิริยะมหาเศรษฐียังคงนั่งนิ่งใบหน้าเรียบเฉยเช่นเดิมจนเมื่อสังฆมหาเศรษฐีเดินเข้ามาใกล้พอสมควรแล้วปิริยะมหาเศรษฐีจึงหันหน้ามาพลางเอ่ยถามขึ้นมาว่าท่านมาหาข้าพเจ้ามีธุระอันใดอย่างนั้นหรือสังฆมหาเศรษฐีชะงักกับท่าทีของปิริยะมหาเศรษฐีแต่ก็ยังตอบแบบไม่ค่อยมั่นใจไปว่าข้าพเจ้ามาเยี่ยมเพื่อนเก่าปิริยะมหาเศรษฐีถามต่อแบบไม่ค่อยพอใจว่า แล้วตอนนี้ท่านพักที่ แห่งใดสังฆมหาเศรษฐีตอบกลับว่าข้าพเจ้าและภรรยาเพิ่งเดินทางมาถึงยังไม่มีที่พักแห่งใดเลยตอนข้าพเจ้าให้ภรรยาไปพักรอก่อนที่ศาลาพักสำหรับคนเดินทางที่กลางเมืองปิริยะมหาเศรษฐีกล่าวโดยมีสีหน้าเรียบเฉยต่อว่าที่นี่ไม่มีที่พักให้พวกท่านทั้งสองหรอกนะปิริยะมหาเศรษฐีกล่าวตัดบทออกมาเพราะเดาได้ว่าสังฆมหาเศรษฐีเดินทางมาหาเขาในคราไม่พ้นต้องมาหาความช่วยเหลือจากตนเป็นแน่สังฆมหาเศรษฐีรู้สึกถึงความที่ไม่เป็นดั่งหวังจึงตัดสินใจกล่าวออกมาตรงๆว่าท่าน มหาเศรษฐี ข้าพเจ้าและภรรยาเดินทางไกลมาหาท่านในครานี้เพราะพวกเราทั้งสองกำลังเดือดร้อนเช่นเดียวกันกับที่ท่านเคยเผชิญมาในคราก่อน มาในครานี้จึงอยากที่จะได้รับความช่วยเหลือจากท่านบ้างเท่านั้นเองปิริยะมหาเศรษฐีพูดด้วยหน้าเรียบเฉยว่าข้าพเจ้าคงจะช่วยอะไรท่านไม่ได้มากหรอกนะนอกจากจะให้อาหารกับท่านบางส่วนเพื่อไปหุงหาทำกินเอาเอง จากนั้นปิริยะมหาเศรษฐีก็ตะโกนสั่งให้บริวารไปนำข้าวสารมาสี่ทนานหรือราวๆสอง เจ็ดกิโลกรัมทั้งทั้งที่ในขณะนั้นเองเขามีข้าวสารอยู่ถึง หนึ่งพัน เกวียนหรือสี่ตันที่วางกอง อยู่ในยุ้งฉางข้าวด้านหลังบ้านที่ใหญ่โตนั่นเองขณะที่บริวารคนนั้นวางกระสอบข้าวสารลงตรงหน้าเพื่อที่จะตวงข้าวสารออกมาให้ได้สี่ทนานแล้วใส่ในห่อกระดาษฝ่ายของสังฆมหาเศรษฐีได้แต่มองเหตุการณ์นี้ด้วยความอึ้งงงงันคล้ายกับถูกตรึงไว้ไม่ให้ขยับพร้อมกับคิดว่าจะรับข้าวสารนี้ดีหรือไม่ แต่สุดท้ายก็คิดว่ารับไว้ดีกว่าเพราะคิดได้ว่าตัวเรากับปิริยะมหาเศรษฐีนั้นรู้จักกันมานาน เรานั้นได้ช่วยเหลือเขาตอนที่เขาเดือดร้อนก็ถือว่าตัวเรานั้นได้กระทำหน้าที่ของมิตรที่ดีแล้ว ส่วนเขานั้นจะช่วย เหลือเราได้แค่ไหนนั้นก็ถือเป็นเรื่องของเขาข้าวสารสี่ทนานนี้เราควรรับไว้เพื่อสงวนไมตรีเพราะจะอย่างไรเสียก็มาจากน้ำใจของเขาซึ่งก็คือเพื่อนของเราเอง จากนั้นเมื่อสังฆมหาเศรษฐีได้รับข้าวสารสี่ทนานมาแล้วก็ไม่ได้กล่าวถึงบุญคุณที่ตนได้เคยช่วยเหลือปิริยะมหาเศรษฐีมาก่อนเพื่อที่จะเรียกร้องถึงทรัพย์สินหรือการช่วยเหลือใดๆอื่นอีกต่อไป โดยกระทำเพียงกล่าวคำอำลาและเดินออกจากเรือนของปิริยะมหาเศรษฐี แล้วกลับไปหาภรรยาที่กำลังรออยู่ที่ศาลาพักสำหรับคนเดินทางที่อยู่ใจกลางเมืองพาราณสี แคว้นกาสีนั่นเอง